เด็กๆกินไอติมอร่อยไหมคะ
อร่อยครับ
พี่ภูกินไอติมอะไรคะ
ไอติมไมโล
ไมโล น้องพลอยกินไอติมอะไรคะ โอเคค่ะกินได้แล้วค่ะ วันนี้พี่ภูไปเรียนเหนื่อยไหมคะ
ไม่ได้เหนื่อยครับ
อืม
ครูก็จะบอกอะไรไม่ยากครับจะบอกอะไรครับ
ยากไหมคะ บอกว่า
ไอติมไมโลกับไอติมไมโลได้ ซื้อได้จากเซเว่นเลยนะครับ
โอเคค่ะซื้อจากเซเว่นเลยเนาะแล้ววันนี้พี่ภูกับน้องพลอยซื้ออะไรบ้างคะ
ซื้อสกอตคิดกับไอติมแค่นี้เอง
อ๋อสกอตคิดมันช่วยอะไรคะลูกพี่ภูอธิบายให้ฟังหน่อยค่ะ
ผมก็ไม่รู้ครับ
แล้วซื้อทำไมอะคะ
แล้วก็มันอร่อยมากเลย
อ๋อน้องพลอยชอบ
เพราะว่า มันนอนก่อนนอน
อ๋อกินก่อนนอนน้องพี่ภูกินสกอตคิดช่วยอะไรคะ
แต่ว่าสกอตคิดอันใหญ่ที่น้องพลอยซื้อมันจะเป็นตอนเช้าสกอตคิดที่เป็นอันเล็กก็ซื้อมาจะเป็นตอนค่ำ
มันแล้วมันรสชาติเป็นยังไงคะ
ก็อร่อย
อร่อยดีแล้ว
มันเป็นไอติมมันเป็นนมผสมช็อกโกแลต
แล้วมันช่วยอะไรคะ ช่วยให้ร่างกายมีอะไรไหมคะ
แต่ว่าอันแรง
ร่างกายแข็งแรง
แต่ว่าที่ อันนั้นน่ะที่มันเป็นอันเล็กมันจะช่วยบำรุงสมองแล้วก็ แอนใหญ่มันช่วยให้ร่างกายแข็งแรง
อ๋อเหรอครับ แล้วพี่ภูไปเรียนอะไรต้องบำรุงสมองเหรอคะ
ไม่รู้
<laughs> โอเคค่ะทริปนี้วันเสาร์
อย่าเพิ่งนะครับ
โอเคค่ะวันนี้ทริปนี้วันเสาร์
กดไลค์ด้วย
ไปกดไลค์ด้วยนะคะบ๊ายบาย